สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม โอ้โหวันนี้มาในชุดสีชมพู แถบเหลืองกางเกงเทานะครับผมปะโถ หล่อเซ็กซี่โอ้โหได้ใจมากนะครับผมแล้วก็เบอร์เจ็ดด้วยนะครับผมตัวนี้ <laughs> โอ้โห เบอร์เจ็ดเลยลูกเอ้ยคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับผมเบอร์เจ็ด <laughs> นักบอลนักบอล <laughs> เออนักบอลคริสเตียโนโรนัลโดเลยลูกปะโถปะโถปะโถ อายะอายะ โอ้โห หล่อมากเลยโอ้บุญหล่อมากเลยลูกปะโตปะโตชมพู <laughs> อายะชมพูด้วยโอ้โหโอ้ยะโอ้ขาดแล้วขาดแล้วคุณยายคุณยายขาดแล้ว เสื้อ คุณยายเสื้อขาดแล้วคุณยาย เสื้อขาดแล้วเสื้อขาดแล้ว โอ้โหขาดแล้วเสื้อเสื้อขาดแล้วขาดแล้วเสื้อ โอ้ โอ้เสื้อรออย่าเพิ่งดึง เอออย่าเพิ่งดึงลูกเสื้อรอ <laughs> เอากินก่อนกินก่อนคุณยายคุณยายให้รางวัล เออให้รางวัลคนหล่อก่อนครับผมวิตามินซี <laughs> ให้รางวัลคนหล่อก่อนครับโอ้โหวิตามินซีเลยครับโอ้อร่อย อร่อยเลยครับอร่อยเลยครับโอ้โหเบอร์เจ็ดยางรอด้วยอืมนักบอลตัวนี้ <laughs> โอ้โอ้แต่แต่ ส่วนมากนักฟุตบอลเขาชอบใส่เบอร์เจ็ดเนาะอบเนาะอู้อาลามักใส่เบอร์เจ็ดบอก <laughs> ดาวซันโวเลยเบอร์เจ็ด อบเนาะเบอร์เจ็ดดาวซันโวเลยนะอบเนาะอุ้ย <laughs> นี่ เอาแย่งกันแล้วแม่ลูกโอ้โหเตยบ้างเตยบ้างกอดแล้วเตยบ้างเตยบ้างกอดแล้ว <laughs> กอดไปแล้วกอดไปแล้วกอดไปแล้วอุ้ย อู้ อู้ โอบคือรอเธอโอบ <laughs> ปาด คือรอเธอโอบปะโทชัดแจ๋วเลยโอบเอ้ย รอคักกระดอกกระเดีย <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนลูก อืม ดูฝั่งนี้ก่อนโอบฝั่งนี้จะรอขนาดไหนลูก ปาดโถผู้บ่าวเบอร์เจ็ดคือมารอคักเตะปะโถ <laughs> โอ้ อร่อยไหมโอบลูกอุ้ยมามาเร็ว มาเร็วผู้บ่าวเบอร์เจ็ดเร็วเร็วผู้บ่าวเบอร์เจ็ดมาลูก มาลูกมา มาเร็วมาเร็วอู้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 ใส่เสื้อใหม่ดึงขาดจ้อย โอ้ขาดจ้อยขาดจ้อย โอ้ โอ้โหอาจารย์โอบเสื้อขาดแล้วโอ้โหเสื้อรอ เสื้อรอสองนาทีนะครับผมขาดจ้อย อ่าขาดจ้อยอาจารย์โอบขาดจ้อยโอ้ดีดีก็ตามมาซ่อมให้ใหม่นะครับผมคุณตา คุณตามมาซ่อมให้ใหม่นะครับผม นี่ คุณตามาซ่อมให้ใหม่ก่อนนะครับผม โอ้โหเกิด อ่า เกิดเหตุนะครับผม ชุดขาดนะครับผม <laughs> เกิดเหตุชุดขาดนะครับผมอ่าให้คุณตามาซ่อมให้ใหม่แล้วโอ้โห โอบต้องรอโอบต้องรอ อ่าชุดเราจะขาดไม่ได้นี่ ผูกไปแล้วนี่การซ่อมนะครับผมซ่อมเสื้อ อ่าซ่อมเสื้อ <laughs> ขณะที่เราถ่ายคลิปนะครับผม นี่ <laughs> ผูกติดเลยนะครับผมนี่เหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับผม อ่าซ่อมเสื้อ ขณะที่เราถ่ายคลิปเราไม่ต้องตัดเลยนะครับผมไม่ต้องตัดเลย <laughs> โอ้โห โอบหล่อครับโอบหล่อมากนะครับผมไอ้ยะ อย่าโอบหล่อมากครับไอ้ยะเอาเบอร์เจ็ด โอ้โห เรามีทุกเบอร์เลยโอบเนาะ โอบใส่ทุกเบอร์เลยลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า <laughs> อัตโตปะโตผู้บ่าวเบอร์เจ็ดคือมารอคักเตะ โอ้โหหล่อมากชัดมากเลยลูก นี่ชัดมากเลยลูก <laughs> อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหคุณตาคุณยายนั่งป้อนบักลาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบักลามาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วบักลามาแล้วโอ้โหสิบเดือนแล้วตอนนี้โอบุญสิบเดือนแล้วลูกโตแล้วโอ้โหเป็นผู้บ่าวโอบุญแล้ว เป็นผู้บ่าวโอบุญแล้วสิบเดือนแล้วปะโทปะโทปะโทสิบเดือนแล้วมาแล้วดุกดิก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  โอ้โหผู้บ่าวสิบเดือนแล้วโอ้ โอ้ผู้บ่าวสิบเดือนแล้วโอ้ย <laughs> ปาดโทปาดโทจะได้ชุดคือหวานแววเธอโอ้โหผู้บ่าวสิบเดือน โอ้โหโอ้โหโอ้โหรอจังเลยลูกรอจังเลย นี่กินวิตามินซีแล้วคุณยายนี่เอาของเล่นมาให้โอบเลยครับนี่ยีราฟโอ้โห ปาดเสื้อสีชมพู <laughs> ยีราฟก็สีชมพูทีนี่ปะโทปะโทโอ้โห โอ้ชมพูหวานแหววเลยโอบ ชมพูหวานแหววเลยครับโอบบุญโอ้โห หัวใจสีชมพู <laughs> โอ้ยออกไปออกไป ไปลูกอู้อู้หูอู้ของเล่นกับสีชมพูน้องบังลานั่นนั่นนั่นน้องฟ้าใสมาแล้ว น้องฟ้าใสมาแล้วนั่น อ่าน้องฟ้าใสมาแล้วโอบุญ น้องฟ้าใสมาแล้วลูกโอ้โหน้องฟ้าใสมาแล้วเยอะเยอะเยอะมาแล้วเอียงตัวมาแล้ว เอียงตัวมาแล้วโอบุญเอียงตัวมาแล้ว โอ้มาเดินมาเดินมาลูกหลามา เอาน้องฟ้าใสนี่เอา เออเอาน้องฟ้าใสมา อ่าเลี้ยงมาโอ้โหเตะซ้ายเตะขวา เตะซ้ายเตะขวา <laughs> เตะซ้ายเตะขวาอย่าอย่าอย่า เอามา <laughs> เอาเร็วเอาเบรกก่อนเบรกก่อนอ่า เบรกก่อนอ่าน้องยีราฟอ่ายีราฟนั่งลง นั่งลงเออนั่งลง เออนั่งลงเออนั่งลงบอกน้องนั่งลง เออบอกน้องนั่งลงอ่านั่งลงเร็ว อ่าบอกน้องนั่งลงเร็วนั่งลง นั่งลงอ่ะเลี้ยงมา เตะมาเตะมา โอ้โอ้ โอ้เหยียบน้องแล้วเหยียบน้องแล้วอ่าบอกน้องนั่งลง นั่งลงก่อน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแต่ทางนี้เออทางนี้เอา เอามาเร็ว เอามามา อ่ายกมา ยกมา ยกมาลูกยกมา เออมาเร็วมาเร็ว โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้บุญมา <laughs> เตะซ้าย เตะซ้ายโอ้โหเตะซ้ายนี่ เตะซ้ายนักกีฬาของเราอืดแล้ว นักกีฬาอืดแล้วนักกีฬาไม่ไหวแล้วนักกีฬา อืดคักเลยนี่เอา เตะซ้ายนี่ เตะขวาเตะซ้ายเตะขวา โอ้โห โอ้นักกีฬาเอ้ยนักกีฬา เอาขยันเดินหน่อยเร็วนักกีฬาเร็วตอนเช้ามา มาลุกมา เออมาลุกมา ออกกำลังกายลุกมา มาลุกมาอู้หูอู้ อู้นักกีฬาเดินเก่งแท้นักกีฬาอู้หูเดินสายหัวด้วย โอ้โห เดินสายหัวด้วยนักกีฬาโอ้โหโอ้โห โอ้เดินสายหัวเลยเอาหนึ่งสองสาม โอ้โหเดินเก่งมากนักกีฬา โอ้โหมาแล้วมาแล้วถือน้องฟ้าใสโอ้โหเวียงไปนู่นเลยโอ้โหเวียงไปนู่นเลยน้องฟ้าใส ปะโตปะโตปะโต โอ้โห เวียงไปนู่นเลยน้องฟ้าใสเอาขี่มาขี่มา เอาถือน้องมาแล้วถือน้องมาโอบมา เออถือน้องมาอู้หล่อจังเลยอู้หล่อจังเลยหล่อจังเลยวะ อู้หล่อจังเลยวะ อู้หล่อจังเลยวะโอบ <laughs> อู้หล่อมากหล่อมากหล่อมากปะโทปะโทปะโท นั่น นั่นน้องฟ้าใสลอดท้องแล้วนั่น ลอดท้องแล้วโอบลอดท้องแล้วเก็บมาเร็ว เก็บมาวะ มาไว้เอามา มาเร็วอู้เดินตัวเอียงอู้เดินตัวเอียง <laughs> เออเอานี่เอาน้องยีราฟเอา เอาน้องยีราฟเอา โอ้มีการเดินตัวเอียงด้วย อุ้ยอะไรนี่ท่าอะไรนี่โอ้โห โอ้เด็กน้อยอะไรติดพ่อเธอนี่ ฮะ โอ้โอ้ โอ้เด็กน้อยเด็กน้อยอะไรติดพ่อเธอนี่โอ้โหเดินตามพ่อตลอดเลยนี่ โอ้โห โอ้โหเดินดูเดิน เออ โอ้ โอ้เด็กน้อยอะไรติดพ่อแต่เดินตามพ่อตลอดเลยนี่ โอ้โห โอ้น่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ยน่ารักเด็กน้อยเสื้อสีชมพูปัดโทปัดโทคือไม่น่ารักแต่ <laughs> อายะอายะมาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยมาเร็วอย่างเงี้ยมาเร็วเดินมาลูกเดินมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมา <laughs> อู้อู้อู้เอาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยมาซ้ายขวาอย่างเงี้ย โอ้เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย อุ้ยไหนดูแววตาก่อนดูแววตาก่อนดูแววตาก่อนโอ้รอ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  รอคักรอแน่บักหลารอคักรอแน่ โอ้โหหล่อมากเลยอบไออบ อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจให้กับครอบครัวน้องโอบุญด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีครับผม